บอลไทยคืนความสุขสู่พี่น้องประชาชน ไทยจัดไป 3 เมสซี่เจชนาทิพย์ดีใจท่านี้ แปลว่าอะไร โอ้วันนี้คุยกันยาวเลยคุณผู้ชมครับเรื่องของบอลไทยนะครับ fever กลับมาแล้วดูได้จากตั๋วครับเพราะว่าสมัยก่อนนะฮะเวลาผมมีตั๋วบอลไทยเนี่ยนะครับผมต้องไล่แจกชาวบ้านเขานะครับแล้วคนก็จะไม่เอานะฮะแต่มาวันนี้มีแต่คนมาขอตั๋วบอลไทยผมและตั๋วบอลไทยตอนนี้นะครับถ้าเกิดคุณไปซื้อหน้าสนามราคานั้นพุ่งกระฉูดไป3เท่าเลยทีเดียวนะครับสมมุติ200เขาซื้อกันเนี่ยมาฮะ600 700 800บางครั้งนี่ขึ้นเป็นพันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าความสำเร็จครั้งนี้ต้องมาจากทางด้านของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองคล้ายๆกับ P. Guardiola P. Guardiola กุนซือที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง เคยบอกกับเพื่อนร่วมอาชีพว่าวิธีจะทำทีมฟุตบอลให้ประสบความสำเร็จง่ายมากเลยเขาบอกยังไงเหรอ เลือกคนดีแต่ไม่ใช่คนดัง หมายความว่าไงฮะหมายความว่าปัจจุบันคนมักจะไปชอบบอกว่าอ่ะคนนี้ดังต้องมาติดทีมชาติแต่เป๊ปบอกว่า ใครดีมาดังแต่ไม่ดีก็ไม่เอาซึ่งเราจะเห็นนะครับว่ายุคใหม่ของทีมชาติไทยมีนักเตะหลายคนเราอาจจะไม่คุ้นแต่คุณซิโก้เขาบอกว่านี่แหละเพชร อาจจะไม่ดังแต่ดีก็เอามานะครับแล้วก็ตอนนี้ความมั่นใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญปกติเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะจะบอกว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่โค้ชซิโก้บอกเลยว่าชวนทะเลาะ ตั้งแต่นาทีแรกคือบุกแลกเอาสะใจแฟนๆก็เลยเข้าไปในสนามไปให้กำลังใจกันคุณผู้ชมครับแล้วก็อยากให้ดูนะฮะฮีโร่ใหม่เกิดแล้วเกริกฤทธิ์ทวีการ เหมือนไรอันกิกส์เลยฮะลูก 2-0 ดูให้ดีฮะถ้าเป็นนักบอลปกติโดนชนจะล้มแต่เดี๋ยวดูลูก 2-0 ของไทยว่าสุดยอดขนาดไหนแล้วก็สุดท้ายเมสซี่เจชนาทิพย์ เขามีความฝันและฝันของเขาเป็นจริงแล้วไปดูกันอีกครั้งเต็มๆกับทุกสิ่งที่ผมได้โปรยไปครับ ก่อนเกมนะครับเมสซี่เจนี่โพสต์อินสตาแกรมว่าจินตนาการขอให้ราชมังสนามแตก แล้วคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งครับปรากฏการณ์บอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่บนรถบัส อยู่ในสายเลือดนะคุณผู้ชมครับและสินค้าที่ขายดีและหายากที่สุดนะครับก็คือเสื้อทีมชาติไทยนี่ฮะคุณผู้ชมครับคำอธิษฐานของเหล่านักเตะทีมชาติไทยเป็นจริงแล้วครับบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในแต่มีหัวใจอยู่ข้างสนามนั่นคือแฟนบอลมากันแบบเต็มๆแน่นๆ
สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย
รอบรองชนะเลิศครับศึกอาเซียนคัพชิงแชมป์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไทยในชุดน้ำเงินครับซัดกับฟิลิปปินส์ในชุดขาวนัดแรกเราบุกไปเสมอมา 0-0 นัดนี้ชนะจบเลยฮะไทยเข้าชิงแต่ถ้าเกิดเสมอแบบมีสกอร์ 1-1 2-2 3-3 นี่ฟิลิปปินส์จะเข้ารอบชิงนะฮะแค่ 6 นาทีครับไทยซึ่งประกาศว่าจะบุกถล่มตั้งแต่วินาทีแรกบอมโขกตั้งเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินครับนักเตะ157 เซนตัวเล็กแต่เก่งก็เด่นได้เมสซี่เจ 1-0 ไทยแลนด์ มั่นใจแล้วครับขอแค่อย่าโดนยิงเสมอนะฮะเมื่อกี้บุกซ้ายข่าวนี้มาทางขวาเข้ามาเข้าทางปืนพีรพัฒน์โนชชัยยาโกปินบินเซฟโอ้โห ยังนำอยู่ 1-0 นะครับ หลังจากนั้นครับไทยก็นำต่อประกิตดีพร้อมกองกลาง TOT ตักเข้าไปชาริลชับปุยโอ้โหชาร์จไม่โดนฮะ จบครึ่งแรกเรานำอยู่ 1-0 นะครับเข้าครึ่งหลังฟิลิปปินส์ไม่มีทางเลือกต้องบุกแล้วฮะตั้งป้อมซัดตุ้มแต่กวินธรรมสัจจานันท์บินเซฟสุดงดงามต้องดูเบิลโอ้โห7 นาทีหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับประกิตดีพร้อมชิปให้กับทางด้านเกริกฤทธิ์ทวีการโดนชนไม่ล้ม 2-0 ฮะตัวจี๊ดจากชลบุรี FC เฮ้เฮ้ เหลืออีก 9 นาทีคุณผู้ชมครับบอลโด่งมาแล้วดูฮะเบอร์ 21 ของฟิลิปปินส์โอ้โหมาตินสตูเบิลโดดกระแทกประกิตดีพร้อม <laughs> เป็นใบเหลืองที่ 2 คุณผู้ชมครับสตูเบิลโดนไล่ออกจากสนามกรรมการส่ายหัวประมาณว่าไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องออกไป แล้วก่อนจบเกม 4 นาทีเกริกฤทธิ์ทวีการล็อกเข้าขวา 3-0 เกริกฤทธิ์เหมา 2 ไทยชนะ 3-0 เราเข้ารอบชิงคุณผู้ชมครับไม่เจอเวียดนามก็มาเลพุธหน้า 17 ธันวาคมนี้เจอกันแน่นอนที่ราชมังคลาสุดยอดไทยแลนด์ปูนปูน ก็เนี่ยครับสมาคมก็อัดฉีดไปอีกนะครับ3 ล้านบาทเลยทีเดียวก็ชนะ1.5 ล้านแล้วก็ยิงลูกละ500,000นะครับไป3 ล้านก็ถ้าเกิดเป็นแชมป์ก็อาจจะแตะ20 ล้านได้นะครับแล้วก็เป็นสำคัญครับดีใจก็ต้องมีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเรื่องของพลุนะครับทางสมาคมรวมไปถึงแฟนบอลก็ขอความ ร่วมมือนะครับอย่าจุดเลยครับเพราะถ้าเกิดจุดและถ้าเกิดโดนสั่งปรับมาเนี่ยเรามีสิทธิ์โดนสั่งห้ามแข่งในบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาขยายความเรื่องของพลุนะครับซึ่งเป็นปัญหากันเยอะแยะมากมายนะและสุดท้ายครับเรื่องของเมสซี่เจนะครับตอนนี้ก็เจ็บตัวแล้วนะครับเพราะว่าโดนกระทืบฮะตอนนี้ <laughs> เมสซี่เจโดนกระทืบเพราะเวลาเขาเล่นอินสตาแกรมเขาจะชอบบอกว่ากระทืบไลค์ตอนนี้คนไปกระทืบไลค์ใน อินสตาแกรมเมสซี่เจเยอะมากแล้วคนก็ถามเมสซี่เจยิงเข้าทำท่าเนี้ยไอ้ท่าเนี้ย แปลว่าอะไรเมสซี่เจบอกเดี๋ยวเปิดใจคุยกันว่าท่าเนี้ยแปลว่าอะไรและเมสซี่เจมีรองเท้าสตั๊ดมามอบให้กับแฟนๆด้วย
ถ้าแตะไหล่อย่างนี้นะครับ ก็เหมือนแบบผู้จัดการเขาบอกว่าถ้ายิงเข้าให้ทำแบบนี้ครับแปลว่ามือเหนือแปลว่าเหนือกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ความรู้สึกที่ผมได้เข้าชิงครับ ก็ต้องขอบคุณโค้ชสตาฟครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆร่วมทีมครับ ที่ช่วยทำงานหนักจนเราได้เข้าชิง แล้วก็ผมก็อยากจะคว้าแชมป์ครับ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้สตาร์ทผมด้วยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เรื่องของพลุซึ่งตอนนี้ทะเลาะกันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลุซึ่งจุดในเกมเมื่อวานนี้และทำไมเราถึงไม่ควรจะสนับสนุนนะครับ
เริ่มจากอันดับ 3 ประจำวันนี้กันก่อนเลยนะครับ ที่คุณผู้ชมโหวตมามากที่สุดนะครับ
ค่ะ เรื่องของปฏิบัติการศูนย์กู้ชีพนเรนทรนะคะ ทางศูนย์นั้นใช้เวลา 10-15 นาทีเท่านั้น ต้องไปให้ถึงที่เกิดเหตุเพื่อจะช่วยชีวิตของผู้ป่วยในนาทีฉุกเฉินค่ะ
อย่าลืมนะครับอย่าโทรไปเล่นนะครับทั้ง 191 ทั้งหน่วยกู้ชีพต่างๆนะครับเพราะว่าโทรไปเล่นนี่เยอะมากจริงๆนะครับเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้คนที่อยู่ในช่วงของวิกฤตนะครับความเป็นความตายเขาจะได้มีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะย้ำหมายเลขอีกครั้งนะคะก็คือ 1669 นะคะ หมายเลขของศูนย์นเรนทรค่ะ ไปดูอันดับ 2 ที่คุณผู้ชมโหวตเข้ามาค่ะ
อันดับ 2 ประจำวันนี้ครับ
ภารกิจของยามชายฝั่งปกป้องทะเลไทยนะคะ ศูนย์อำนวยการเพื่อจะดูแลเรื่องของภารกิจทางทะเลทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
สอนชน
ครับ
ปราบปรามน้ำมันเถื่อนที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวสอนชนก็ต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปดูกันต่อครับอันดับหนึ่งที่คุณผู้ชมโหวตให้มากจริงๆประจำวันนี้ครับ
ก็เป็นชัยชนะของทีมชาติไทยนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซูซูกิคัพหลังจากชนะฟิลิปปินส์ไป 3-0 ค่ะ
แชมป์ชูผิดครับต้อง3ครับ
ครับอันนี้พอดีผมกำลังจะ ผมจะเพิ่มนิดนึงฮะ
อ่าฮะ
ผมถามพี่ซิโก้ว่าทำไมเล่นดีขนาดนี้พี่ซิโก้บอกว่าเราทำงานกันอย่างหนักมา2 ปีโดยไม่มีใครรู้
อ๋อ
ฉะนั้นความสำเร็จและศรัทธาไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวแต่ต้องใช้ระยะเวลาความตั้งใจ ปิดทองหลังพระทำงานมาแล้ว2 ปีกว่าจะมีวันนี้
สุดยอด
จึงกราบเรียนมาให้ทราบครับผม
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลดีๆจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเมื่อ
ครับผม
12 ปีที่แล้วเขาพาทีมไทยคว้าแชมป์อาเซียนนะครับนี่อีก 12 ปีแล้วนะฮะรอบนี้เขาจะไปในฐานะโค้ชแล้วจะคว้าชัยได้หรือไม่ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆครับ
ถูกต้องครับ